ศึกชิงเจ้าแห่งแผ่นดิน ลิโป้ ยอดขุนพลไร้เทียมทาน กับจูล่ง สุภาพบุรุษแห่งเสียงสาร ใครกันแน่ที่เจ๋งกว่า ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง ลิโป้ พลังทำลายล้างสูง อาวุธทวนฮึกเหิม ม้าเซ็กเทาคู่ใจ ใครขวางเป็นต้องคาด ข้าคือลิโป้ ใครกล้าท้าทาย แต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมจูล่ง ผู้กล้าหาญที่ช่วยอาเต๋าฝ่าทัพนับแสน หอกยาวในมือ สังหารศัตรูราวใบไม้ร่วง ข้าจะปกป้องนายท่าน เสียงประกาศก้อง แสดงถึงความภักดี ความเร็ว ลิโป้เหนือกว่า พลัง ลิโป้ก็ยังนำ แต่ความเฉลียวฉลาด จูล่งกินขาด การตัดสินใจที่เด็ดขาดทำให้เขารอดพ้นวิกฤตมาได้นับครั้งไม่ถ้วน ถ้าให้ปะทะกันตรงๆ ลิโป้มีโอกาสชนะสูง แต่ถ้าเป็นการรบระยะยาว จูล่งจะใช้ความฉลาดพลิกสถานการณ์ได้ สรุป ลิโป้คือสุดยอดนักรบ จูล่งคือสุดยอดขุนพล เก่งกันคนละแบบ ตัดสินยากจริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าใครเจ๋งกว่า คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย